ก้าวข้ามเกมนี้ไปด้วยกัน Level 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 up.
สวัสดีครับ สวัสดีครับพวกเรานักแสดงจาก Pit Babe The Series Season 2 นะครับ วันนี้เราก็จะมา React Trailer ที่พวกเรารอคอย ผมคาดหวังแล้วนะว่ามันต้องปัง ต้องจึ้ง ต้องเสิร์ฟ ต้องเลิศนะฮะ วันนี้เราก็จะมาดูว่าที่เขาพูดไว้เนี่ยมันจะสักแค่ไหนนะฮะ เพราะฉะนั้นฮะ
ใครพูด
อ๋อ พี่หลอดชูด กับพี่เน็ต
พี่หลอดชูดหลอดชูด
เรามาดูกันดีกว่าว่า trailer จะเป็นไง เริ่มกันเลยดีกว่า
มา
มาเลยฮะ
พี่จะรับแหวนวงนี้ไว้ได้ไหมครับ
มาม่าจะแต่งกับป๊า
แฟนเด็กของพี่มันไม่เร้าใจแล้วผมก็ต้องถอดแหวนออกมาเที่ยวเลย แฟนตัวเร้าใจตลอดเวลาแต่คนเราเนี่ยมันก็ต้องหาอะไรใหม่ๆที่มันน่าสนใจหมด
ชาลีปอยผมรู้ว่าพี่มีเหตุผล แต่ผมก็มีสิทธิ์จะโกรธผมเป็นแฟนพี่นะ
เป็นแฟนกันก็ต้องเชื่อใจกันทุกอย่างไม่ใช่เหรอ ผมก็แค่อยากเป็นคนที่ลุงพูดด้วยได้ทุกเรื่อง ผมเห็นอนาคตนี้มาแล้ว
เรื่องใหญ่ขนาดนี้ แกไม่คิดจะบอกฉันสักคำเลยเหรอ
ถ้าเราสร้างทักษะพิเศษเหล่านี้ให้คนของเราได้
มันคือการวิวัฒน์ของพลังในตัวของเจฟ
ทั้งการสะกดจิต อ่านใจ
หมายความว่าถ้าคนที่เจฟเห็นใน sense เจ็บ เจฟก็จะเจ็บด้วย
เราจะสร้างอาณาจักรใหม่
แล้วถ้า คนคนนั้นตายล่ะ เจฟก็มีสิทธิ์
ผมไม่อยากตาย
งั้นทางเดียวที่เรามีก็คือยาสลายทักษะ
ผมชอบกลิ่นนี้เวลาอยู่บนตัวคุณ เวก็สูบบุหรี่ใช่ไหม
นี่ต้องให้ผมบอกคุณอีกกี่ครั้ง ว่าเลิกเห็นผมเป็นคนตายสักที
เลิกนิสัยลังเลได้แล้ว ช่วยชัดเจนไม่คลุมเครือหน่อยได้ปะ
อกหักจนคุณพีทเหรอ หรือแค่แอบรักเขาข้างเดียวอยู่
ทำไมคุณต้องทำตัวเหมือนอยู่ตัวคนเดียวบนโลกวะ เราอยู่ด้วยกันนะเว้ย
พี่ไม่ได้ชอบวินนี่จริงๆใช่ไหมครับ จะเรื่องแข่งรถหรือเรื่องพี่เบบกูก็ชนะมึงหมด
มึงฟังกูนะเว้ย ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น มึงห้ามแพ้ไอเด็กห่าวิลลี่เด็ดขาด
ชาลี ถ้ามึงจะขับรถตามใจตัวเองไม่สนใจแผนที่คุยกันไว้แบบนี้เนี่ย ไม่ต้องมีกูไปกัปตันทีมก็ได้มั้ง X Hunter เราเล่นกันเป็นทีมนะเว้ย
ชาลี
พี่เชื่อผมเถอะว่าเราแยกกันอยู่อ่ะน่าจะดีกับเราทั้งคู่มากกว่าดันทุรังอ่ะ
จะเกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่สำหรับพวกเราทุกคน เป็นยังไงบ้างเหมือนได้ร่างกายใหม่เลย
การแข่งรถคือความฝัน แต่ชาลีคือชีวิตของกู ถือว่าโอ้ดีเลย เพราะว่าเมื่อกี้เราได้ดูแบบ detail แล้ว เราได้เห็นว่า แต่ละอย่างมันเป็นยังไง คุณขำอะไรคุณขำอะไรคุณขำหน้าใครในนั้น ไม่คือต้องบอกว่าภาคแรกเนี่ย พวกเรามาจากแบบซีรีส์แข่งรถล้วนๆเลยนะ แล้วพอเปิด trailer ของอันนี้มา เฮ้ยซาไฟนี่หว่า
พลังวิเศษ
มีแบบ
มันเกี่ยวกับพลังมากขึ้น
เกี่ยวกับพลังแล้วเกี่ยวกับแบบว่า action มากขึ้น แล้วก็เหมือนดูแบบลึกลับนะ มีแบบว่าทิ้งปมไว้
ทิ้งปมมาเยอะมาก
โทนี่พูดไว้ว่าอะไรนะร่างกาย
ร่างกายใหม่
แล้วคุณไปอยู่อะไรกับโทนี่
ยังไงเนี่ย
ทิ้งปมทิ้งปม
มันทิ้งปมนะ
เขาให้ผมเยอะกว่าไง
เอา
ร้อนเงินจ้าร้อนเงิน
ไอ้เจฟมาให้ตังค์แล้วไง
อ๋ออย่างนี้นี่ร้อนเงิน
แล้วแต่ละคนเห็นอะไรกันบ้างในแบบเหมือนปมหรือว่าที่เขาแบบพยายามตัดต่อให้แบบสื่อสารกับคนดูเห็นอะไรบ้าง
น้องมิวก่อนเลยไหม
ผมชอบที่พี่เบนซ์ drift
ชิลมากเพราะว่าไม่ได้ขับเอง
อย่าพึ่งดิ
เขาลากหมุนเขาบอกว่าต้องมั่นใจในการเฮ้ยเดี๋ยวมันจะ spoil ไป ต้องมั่นใจรู้สึกว่ามั่นใจแล้ว เวลาเข้า frame เข้า scene ไปเขาอยากให้มึงรู้สึกเก่งอ่ะ
รู้สึก
มึงมาจากเกาหลีจริงๆอ่ะ
คุณเก่งไง เพราะว่าคุณมันนักแข่งจากเกาหลี
ก็เลย act เลย
act เลยเขาบอกมึงทำหน้า act ได้เลยบอกว่าโอ๊ยไม่ใช่เรื่องยากครับพี่ ไม่ใช่เรื่องยากครับพี่
นอตกับโซนิกเนี่ยในซีรีส์เนี่ย
โซนิก
เขาก็พูดปมอะไรบางอย่างไว้ คุณพูดว่าอะไรในซีนนั้น พอจะจำได้ไหม
จำได้ เมื่อไหร่มึงจะเลิกคลุมเครือสักที
เรื่องอะไรเรื่องอะไร
เขาต้องการอะไรบางอย่างป่ะ
ไม่รู้ต้องไปรอดู
เหมือนเขาแบบอยากได้ความชัดเจนจาก
ชัดเจนไอ้น็อต
ไอ้น็อต
ใครอีก
ไอ้น็อต
ว่าไงครับพี่
พูดสักนิดนึง
สักหน่อย
โคตรมันเลยพี่
ใครก็พูดได้
โอ้โหไอ้นี่ trailer โคตรมัน
มันซีนไหนมันซีนไหน
ซีนที่ไอ้ภูอ่ะ
อะไร
มันแบบ
ไอตอนต้นเนี้ยตอนต้นเนี้ย
แบบเลือดเย็นมาก
ทำไมหน้าอย่างนั้นทำไมหน้าอย่างนั้นอ่ะ
เลือดเย็นจริง
บอกแบบไม่ spoil มากบอกแบบไม่ spoil มาก
ไม่คือมันเป็นฉากที่มีเรื่องราวมันแฝงบางอย่างอยู่ inner
อ่า
แล้วมีซีนอะไรอีกมีซีนอะไรอีก
นี่ไงคริสนะ
คริส
เขาพูดอะไรนะ ที่บอกว่าอะไรนะเห็นเป็น
อะไรกลิ่นกลิ่นกลิ่น
เกี่ยวกับพลังวิเศษไงว่าแบบว่ามันจะเชื่อมโยงกันกับเนื้อเรื่อง
ฮะ
เกี่ยวกับเจฟพลังวิเศษ
อันนี้พูดเรื่องเดียวกันปะคะ
คนละซีนละกลิ่นบุหรี่ป่ะ
กลิ่นบุหรี่
ก็ผู้ชายมันมาดมตัวเราอ่ะใช่ปะวะ
ดมอย่างเดียวเหรอ
ผู้ชายมาดมตัวเราแล้วก็แบบ
แนบเลยแหละ
แนบแล้วก็คิดว่าเราเป็นคนตายอย่างเงี้ยเราก็ไม่ชอบเพราะว่ามุตตาไม่ใช่เหยื่อของแกอีกต่อไป ฉันไม่ใช่เว และฉันก็ไม่ใช่คริส
ฉันเป็น
ฉันเป็นกระเทย
อ่ะส่วนวินเนอร์ยังไง
วินเนอร์
ดีนะ
ต้องบอกว่าซีซั่นที่แล้วเนี่ยเอามา
หยุดขำก่อน
เฮ้ยอะไรอ่ะอะไรโดนเส้นเหรอ
โดนใจ
ต้องบอกว่าวินเนอร์เนี่ยซีซั่นที่แล้วเนี่ยเขาเป็นแบบเป็นนักแข่งของทีมRed Racing
ใช่
เมื่อกี้มีผมอ่ะเมื่อกี้มีผมอ่ะ
เฮ้ยมี
ผมว่าคุณหล่อเนี่ยตอนที่มันขึ้นชื่อ
หุยแอบชอบปะเนี่ย
ตอนขึ้นชื่อ
ขึ้นชื่อเรียง
คุณทำตอนนั้นอย่างเดียวเลยเหรอ
ตอนนั้นเติมละนี่แอคเลยอ่ะหล่อเลย
เฮ้ยแต่ใส่สูตรนะรอบนี้ใส่สูตร
โหดขึ้นไงโหดขึ้น
คุณไม่ได้แข่งรถแล้ว
ใช่
มาเป็นมือขวางโทนี่แบบเต็มตัวนะฮะ
ใช่ผมไปเป็นบอดี้การ์ด
แล้วอ่ะอย่างดีนะ
ดีออกคุกยัง
ออกยัง
ออกคุกยังเฮ้ยเมื่อกี้ผมออกแล้วนะใส่ชุดดำอ่ะเฮ้ยผมตัวละครลับนะถ้ามันอยู่ใน trailer เนี่ยมันคือทุกคนรู้ไงว่าดีนอยู่ไหน
อ๋อเขาอาจจะเป็นตัวแปรอะไรบางอย่าง
รับความ
trailer นี้มันรู้สึกโทนี่นี่เด่น
เด่นมาอยู่แล้ว
ก็เรื่องของเขาเขาเขียนบทให้เขาเล่น
ทำไมเรา
ไม่ผมแค้นเขาส่วนตัวเลยเพราะว่าผมเหนื่อยมากกับเขาเนี่ย
ยังไง
ว่าการการทำงาน
การทำงาน
ทำไม
ยังไง
ไปรอดูผมเจอเขาเนี่ยผมเหนื่อยมากตลอดเหนื่อยทุกซีน
ทำไมเขามากอดคอพี่เหรอ
ไม่
หรือคุณกอดคอเขา
เขายิ่งมากอดคอผมอีก
ว่าเขาถอดเสื้อพี่
อะไรไปไหนเนี่ย
ฉีกไปไกลเกินอ่ะ
เรามาที่ตัวละครลับเราบ้างดีกว่าไหม
ตัวละครนี่
ตัวละครจริงๆที่ไม่ใช่ตัวละครลับ
ยังไง
โอ้ตกใจตอนแรกแบบไม่คิดว่าเขาจะเปิดซาวน่าจาก trailer เลย
คุณจะเก็บไว้
เป็นไงเราไปเที่ยวซาวน่าด้วยกันมา
มีด้วยนะมี
ไปเที่ยว
ไปเที่ยว
ไปเหลียวสู่ในซาวน่าก็ต้องดูว่าการที่เบฟกับวิลลี่เนี่ยมาเจอกันในซาวน่าจะเป็นไปทางที่ทุกคนคิดหรือเปล่าหรือจะมีอะไรบางอย่างต้องรอดูนะครับ
เคนตาตอนซีนที่คุณยืนอยู่กลางวงโอ้โหคุณตื่นเต้นไหม
เต้นไหม
เรา
ผมชิว
ผมชิวอ่ะ
ไอ้นี่มันไม่ได้
ผมชิวไปไกล
แต่เสียวจริงเสียวจริงแต่เขาดิฟเทพจริงใช่
เอาเจฟเป็นไง
เจฟไม่อยากตายครับ
เจฟไม่อยาก
เจฟเนี่ยถ้าเห็นหนึ่งซีนตอนท้ายเนี่ยมันมีซีนที่เป็นเหมือนเป็นแบบเอฟเฟกต์ CG ที่แบบซูมเข้าไปในแล้วเหมือนมีเลือดไหล
ใช่ครับผมอากาศมันร้อน
กำเนาเลยไหลกำเนาเลยไหล
โอ้ลืมติดแอร์
ไม่ติดแอร์ไม่ติดแอร์ไม่ก็อยากให้ทุกคนรอดูไงว่าแบบพลังที่เจพัฒนาขึ้นเนี่ยจะเป็นยังไงแบบขั้นไม่อยากตายเลย
เพราะคุณพีทเขาพูดไว้แล้วว่าวิวัฒน์ของเนี่ย
พัฒนาขึ้น
วิวัฒน์นี่ชื่อใครเนี่ย ไอ้วันนี่ชื่อใครเนี่ย
วิวัฒนาการ
วิวัฒนาการ
เฮ้ย
ได้
ได้
วิวัฒน์นี่ใคร
และซีนแข่งรถเป็นไง
พี่ว่ายิ่งกว่าเดิมอีกนะรถเยอะกว่าเดิมอีกนะ
มีตอนคืนด้วย
มีโกคาร์ทด้วย
เห็นมีแข่งที่แบบว่าเป็น location
จิ๋ว
รถจิ๋ว
Mario Kart
โกคาร์ทโกคาร์ท
ถือว่าสนุกเต็มสิบ
เหมือน trailer ก็เหมือนให้ดูตั้งแต่แรกจนเหมือน EP สุดท้ายว่าทั้งหมดเป็นยังไงบ้าง
อันนี้จบแล้วเหรอ
จบแล้ว
จบแล้ว
จริงๆดูแค่นี้จบแล้ว
ที่เราถ่ายมาทั้งหมดอ่ะมีแค่นี้เลย
ใช่หรอ
อ๋อขอบคุณค่ะ
ครับผมก็ทุกคนนะครับ ตอนนี้ trailer ดูได้แล้วนะครับ ที่ YouTube Change 2561 นะครับ อย่าลืมไปดูกันนะครับ
ครับผม และซีรีส์ของพวกเรานะครับ กับ Pit Babe The Series 2นะครับ ดูได้พร้อมกันวันแรกนะครับ 2 พฤษภาคมนี้ทางช่องวัน 31 ครับ ทุกวันศุกร์เวลา 4 ทุ่ม 15 ครับ แล้วก็ดูเวอร์ชัน uncut นะครับ ทาง iQIYI แล้วก็เว็บ iq.com ครับ
ครับ
ไปรอดูกันจ้ะ
ครับผมถ้าใครได้ดูแล้วเนี่ย ก็อย่าลืมมาพูดคุยกับพวกเราผ่านแฮชแท็กนะครับ trailer_pitbabe2 นะครับผมมาคุยกันมาจอยกันในนั้นได้
แชร์ความคิดเห็น
ใช่มาแสดงความคิดเห็น
แล้วเจอกันที่ First Premiere นะครับผม
ครับผม
Live well up We will never be the same เรามาเพื่อชนกับทุกกฎเกณฑ์.